ตอนที่ 5 ศึกแห่งศักดิ์ศรี เมื่ออิสรภาพต้องแลกด้วยชีวิต อิสรภาพไม่เคยเป็นของขวัญ มันไม่เคยถูกมอบให้ด้วยความเมตตาหรือคำสัญญา อิสรภาพถูกเอามาด้วยเลือด และในประวัติศาสตร์ของอยุธยา ไม่มีศึกใดสะท้อนความจริงข้อนี้ได้ชัดเท่าศึกครั้งนี้ วันที่หลีกเลี่ยงสงครามไม่ได้อีกต่อไป เมื่อหงสาวดีเริ่มเคลื่อนทัพ ไม่มีใครในอยุธยาสงสัยอีกแล้ว นี่ไม่ใช่การข่มขู่ ไม่ใช่การต่อรอง ตอนที่ 5 ศึกแห่งศักดิ์ศรี เมื่ออิสรภาพต้องแลกด้วยชีวิต อิสรภาพไม่เคยเป็นของขวัญ มันไม่เคยถูกมอบให้ด้วยความเมตตาหรือคำสัญญา อิสรภาพถูกเอามาด้วยเลือด และในประวัติศาสตร์ของอยุธยา ไม่มีศึกใดสะท้อนความจริงข้อนี้ได้ชัดเท่าศึกครั้งนี้ วันที่หลีกเลี่ยงสงครามไม่ได้อีกต่อไป เมื่อหงสาวดีเริ่มเคลื่อนทัพ ไม่มีใครในอยุธยาสงสัยอีกแล้ว นี่ไม่ใช่การข่มขู่ ไม่ใช่การต่อรอง ไม่ใช่การเมือง แต่นี่คือการลบชื่ออยุธยาออกจากแผนที่อำนาจ หงสาวดีไม่ได้มาเพื่อชนะเพียงศึก แต่เพื่อย้ำว่า ใครก็ตามที่กล้าขัดจักรวรรดิจะต้องถูกทำลาย กำลังที่ไม่สมดุล แต่ใจที่ไม่ถอย กองทัพหงสาวดีใหญ่กว่า พร้อมกว่า และผ่านศึกมามากกว่า ในเชิงตัวเลข อยุธยาเป็นรอง ในเชิงทรัพยากร อยุธยาเป็นรอง แต่มีสิ่งหนึ่งที่อยุธยาไม่เป็นรอง เจตจำนง นี่ไม่ใช่สงครามเพื่อแผ่นดินใหม่ แต่คือสงครามเพื่อไม่กลับไปเป็นทาส พระนเรศวรกับภาวะผู้นำในวันที่ทุกอย่างอาจพัง ในช่วงเวลานี้ พระนเรศวรไม่ได้พูดมาก เพราะผู้นำที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องปลุกใจด้วยคำสวยหรู เมื่อทุกคนรู้ดีว่า แพ้เท่ากับสูญสิ้นทุกอย่าง พระองค์ทำเพียงอย่างเดียว ยืนอยู่แนวหน้า ไม่ใช่ในเชิงสัญลักษณ์ แต่ในเชิงความจริง ศึกที่ไม่มีพื้นที่สำหรับความผิดพลาด สนามรบในศึกนี้ไม่เปิดโอกาสให้แก้ตัว การตัดสินใจผิดหนึ่งครั้ง หมายถึงการพังทลายของทั้งรัฐ แม่ทัพต้องตัดสินใจในวินาที ไม่ใช่ในวัน ทหารต้องยืนหยัด ทั้งที่รู้ว่าอาจไม่มีวันกลับบ้าน เมื่อศักดิ์ศรีชนกับอำนาจ นี่ไม่ใช่เพียงการรบของกองทัพ แต่คือการปะทะของแนวคิด หงสาวดีเชื่อว่าอำนาจสูงสุดอยู่ที่จำนวนและความยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิ พระนเรศวรเชื่อว่าอำนาจที่แท้จริงอยู่ที่การไม่ยอมก้มหัว แม้ต้องแลกด้วยชีวิต สองแนวคิดนี้ไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ สงครามในมุมที่ไม่เคยถูกเล่า ในพงศาวดารเรามักเห็นชื่อกษัตริย์ แม่ทัพ และชัยชนะ แต่สิ่งที่ไม่ถูกเล่ามากพอคือ เสียงหายใจของทหารที่บาดเจ็บ ความเงียบก่อนการปะทะ ความกลัวที่ไม่มีใครยอมพูดออกมา ทหารทุกคนรู้ดีว่า พวกเขาอาจเป็นคนรุ่นสุดท้ายของอยุธยา การตัดสินใจที่กลายเป็นตำนาน ในจังหวะที่ศึกตึงเครียดที่สุด พระนเรศวรเลือกทำในสิ่งที่ไม่มีผู้นำรัฐคนใดควรเสี่ยงทำ การยืนหยัดเผชิญหน้ากับศัตรูโดยไม่ถอย ไม่ใช่เพื่อโชว์ความกล้า แต่เพื่อส่งสารเพียงหนึ่งเดียวว่า ถ้าจะเอาอยุธยาต้องข้ามศพข้าไปก่อน ชัยชนะที่ไม่มีคำว่าสมบูรณ์ แม้ผลของศึกจะเปลี่ยนทิศทางประวัติศาสตร์ แต่ชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้มาพร้อมเสียงหัวเราะ เพราะอยุธยาสูญเสียมากเกินไป ทั้งคน ทั้งทรัพยากร ทั้งความสงบ อิสรภาพที่ได้มา แลกด้วยชีวิตของผู้ที่ไม่มีชื่อในประวัติศาสตร์ พระนเรศวรในวันที่ชนะแต่ไม่ยิ้ม หลังศึกใหญ่ พระนเรศวรไม่เคยพูดว่า เราชนะแล้ว พระองค์รู้ดีว่า สงครามไม่มีผู้ชนะอย่างแท้จริง มีเพียงผู้ที่ยังยืนอยู่กับผู้ที่ล้มลง ศึกแห่งศักดิ์ศรีทำให้อยุธยาไม่ถูกลบจากแผนที่ และทำให้ชื่อ พระนเรศวรไม่ใช่แค่ชื่อของกษัตริย์ แต่เป็นสัญลักษณ์ของการไม่ยอมจำนน ในตอนสุดท้าย เราจะพูดถึงสิ่งที่สำคัญกว่าชัยชนะ มรดกของสงคราม และคำถามที่ยังหลงเหลือมาถึงคนยุคปัจจุบันว่า อิสรภาพ คุ้มค่ากับราคาที่ต้องจ่ายหรือไม่